โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับพี่พี่วันนี้ก็พบกับเฟิร์สนะครับแอดมินหัวดอนะครับลูกค้า วันนี้ผมมีกุนเชียงมานำเสนอนะครับลูกค้าในราคา เก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นกุนเชียงปลาสลิดนะครับลูกค้าจากเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะพี่นะ และที่สำคัญนะครับทุกคนจากกุนเชียงของเราปลอดสารปลอดสีแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับทุกคน ลูกค้าท่านไหนนะครับคุณพี่ที่แบบว่าชอบดูแลสุขภาพนะครับ ใส่ใจสุขภาพนะครับลูกค้า เรามีสินค้านะครับที่เป็นสายคลีนสายลดน้ำหนักเนี่ยคุณพี่ที่แบบมาตอบโจทย์ให้กับทุกคนเลยนะครับลูกค้า และที่สำคัญเลยนะครับทุกคนจ๋า อันนี้คือกินแล้วไม่อ้วนนะพี่ เพราะว่าอันนี้ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับทุกคน มีโปรตีนด้วยนะครับคุณพี่ มีแคลเซียมด้วยนะครับลูกค้า เด็กๆกินได้เลยคุณพี่ ผู้ใหญ่ก็กินได้นะครับลูกค้า ผู้สูงวัยผู้สูงอายุสามารถทานได้ครับพี่ อันนี้คือไม่แข็งไม่หวานจนเกินไป แล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับลูกค้าจ๋าผมใช้กุนเชียงหนึ่งแพ็คนะพี่นะ สองร้อยห้าสิบ กรัมราคา เก้าสิบ บาทของเรานะครับพี่ กับอันนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับลูกค้า ผมจะมาสาธิตในการทำวิธีในการเอาไปอบนะครับพี่ ซึ่งกุนเชียงของเราเนี่ยเราสามารถอบก็ได้ทอดก็ได้นะครับลูกค้า แต่วันนี้ผมจะทำในการอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันให้ดูนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับพี่ ทิ้งประมาณสักสิบนาทีนะพี่ โอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวผมขอ <laughs> มันร้อน อืมเอางั้นผมขออนุญาตทำเลยนะครับพี่นะคะ อันดับแรกก็ จี่กุนเชียงก่อนนะพี่นะ อันนี้เราสูตรสุญญากาศสองชั้นนะพี่ เพราะว่าเราป้องกันพวกเชื้อโรคพวกแบคทีเรียนะพี่นะ อ่าหนึ่งแพ็คก็จะมีอย่างนี้นะครับทุกคนนะคะห้าชิ้นนะครับ อย่างนี้เลยทุกคนนะฮะ เราซีลอย่างดีนะครับทุกคน เดี๋ยวผมอ่ะเริ่มเลยคุณพี่อ่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะมีห้าชิ้นอย่างนี้นะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะทุกคน เดี๋ยวผมจะหั่นเป็นแบบว่าชิ้นแบบแว่นๆให้ดูนะคะทุกคนอย่างเงี้ย ผมก็ชอบหั่นอย่างเงี้ยทุกคน แบบง่ายๆพี่ <laughs> คนไหนสนใจสั่งได้นะคะลูกค้านี่ผมก็จะหั่นอย่างเงี้ย อันนี้มีดไม่คมเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> อ่าเรียบร้อยคุณพี่ก็จะแบบนี้นะครับ ผมก็อย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาไปใส่จานทุกคน เอาไว้ใส่จานก่อน อืม ที่ท่านไหนสนใจนะครับ สามารถสั่งได้นะครับที่ที่เพจที่แจ็คก็ได้นะครับพี่หรือเพจตลาดหัวดอได้เลยนะครับลูกค้าในราคา เก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับทุกคน เก้าสิบ บาททุกคนจ๋า แล้วที่สำคัญนะครับคุณพี่กินแล้วไม่อ้วนด้วยนะครับลูกค้าจ๋าไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นะครับ คนไหนสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะพี่นะนะครับ โดยเอาไปอบเนี่ยแป๊บเดียวเลยคุณพี่แป๊บเดียวทานได้แล้วนะครับลูกค้า แป๊บเดียวก็ทานได้แล้วคุณพี่นะครับ อืม ปลอดสารปลอดสีไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะทุกคน คุณพี่ท่านไหนสนใจนะคะลูกค้า เอฟไปทานไม่ผิดหวังแน่นอนจ้าทุกคนนะฮะ เรียบร้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็ เก้าสิบ บาทก็ได้ประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่กับหม้อทอดและน้ำมันแล้วนะพี่โอเค นี่นะครับเป็นหม้อทอดและน้ำมันนะครับทุกคนนี่นะครับที่เราก็มีขายนะครับลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้เลยในเพจนะครับ อ่าโอเคผมจะตั้งอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะพี่เห็นไหมครับนี่นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับพี่แล้วผมก็จะใส่กุนเชียงลงไปในหม้อเลยทุกคน นี่นะฮะ โอเคแล้วก็เราไปอบทุกคน ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งสิบนาทีก็พอนะพี่ประมาณสิบนาทีนะฮะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็รอเวลานะครับทุกคนนะฮะในตอนนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวต้องรอเวลานะครับ
เห็นไหม ใช่แบบว่าใช้เวลาแบบว่าแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนแบบว่าแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะครับลูกค้า คนลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับอยากสั่งกุนเชียงปลาสลิดเนี่ยคือสามารถสั่งได้เลยนะครับลูกค้าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับที่สั่งซื้อห้าห่อเนี่ยส่งฟรีให้ด้วยนะครับนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลูกค้าสามารถสั่งมาเลยนะครับพี่เดี๋ยวจะส่งให้เลยวันนี้คุณพี่ท่านไหนที่แบบสนใจนะครับในวันนี้นะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เริ่มพี่นะประมาณสิบนาทีคุณพี่นะครับเราก็จะได้กุนเชียงแบบว่าพร้อมทานแบบว่าพร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะ อืม นี่ทุกคนจากเก้าสิบบาททุกคน เห็นไหม นี่เสร็จแล้วทุกคน นะฮะเก้าสิบบาทลูกค้าจ๋าคนไหนสนใจคุณพี่อยากกินนะคะทุกคนจ๋าดูเห็นไหมเนี่ย แป๊บเดียวเองคุณละคุณพี่ครับเสร็จแล้วนะครับลูกค้าจ๋าเนี่ยข้าวพร้อมเสิร์ฟเลยคุณพี่นะครับเห็นแล้วแบบน้ำน้ำน้ำลายไหลเลยนะครับทุกคนจ๋านะคะ เก้าสิบบาทนะครับลูกค้าคุณพี่ท่านไหนนะครับสนใจนะครับลูกค้าสามารถสั่งได้เลยนะครับ ที่เพจตลาดหัวดอหรือว่าเพจพี่ Jax Phoenix ได้เลยนะครับลูกค้าจ๋าเอามีไทยแลนด์ด้วยทุกคนจ๋าไทยแลนด์ด้วยนะฮะ
Jax Phoenix ไทยแลนด์นะครับ
เออนะฮะแจ็คฟินิกไทยแลนด์นะฮะ
กินโชว์หน่อยนะครับ กินโชว์หน่อย
อืม เอาจริงเหรอ
ของพี่แจ็คนะครับของพี่แจ็ค
ของพี่แจ็ค
<laughs> เดี๋ยวโดนด้วยกลัวโดนนะฮะ
ทุกคน ไม่ได้เดี๋ยวต้องให้พี่แจ็คของเราเป็นคนเปิดก่อนว่าพี่แจ็คของเราซื้อราคาเต็มนะพี่นะเก้าสิบบาทนะครับเราต้องให้เจ้าของเนี่ยคนซื้อเนี่ยกินเปิดก่อนนะครับเราจะไม่เสียมารยาท
ครับ อืม
นะฮะ
โอเคนะครับใครที่สนใจนะครับ
อืม
สินค้าตัวไหนก็สอบถามได้นะครับ inbox เข้าเพจพี่แจ็คเพจใหม่นะครับ หรือว่าเพจตลาดนัดหัวดอได้เลยนะครับ
ใช่ครับนี่เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากกินนะพี่นะเก้าสิบบาทนะครับลูกค้าจ๋าคุณพี่ท่านไหนนะครับสนใจนะครับลูกค้า inbox ได้เลยทุกคนจ๋าคือแบบสุดๆเลยคุณพี่ขอบอกนะครับทุกคนนะฮะอืม โอเคเดี๋ยวผมฝากด้วยนะพี่นะก็สำหรับวันนี้สำหรับอันนี้กุนเชียงของเราก็ขอบคุณนะครับสั่งได้นะครับพี่นะครับขอบคุณครับ